สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเข้าเกม Free Fire ที่เป็นแอปโคลนนะครับ แล้วเราจะโคลนแอป Free Fire Max อะไรมันก่อนนะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แสดงให้เราเห็นว่า ให้เราไปติดตั้งอะไร อะไรมันก่อนครับ พวกไฟล์ OBB ทำยังไงไปดูกันเลย ให้เราละครับ ให้โหลดแอปอะไรมันก่อนนะครับ แอปแตกไฟล์ แอปนี้ครับ แอปนี้ต้องการมันต้องใช้นี้ครับ จากนั้นเราก็ให้เราโคลนแอป อะไรก่อนฮะ โคลนแอปที่เป็น ZA ตัวนี้ครับ เห็นไหม เราต้องเข้า อันนี้ก่อนฮะ แล้วก็เข้า ให้เอาดึง ไฟล์ OBB ฮะ แล้วก็ Copy แล้วก็ไปแตกไฟล์ฮะ ให้เราแล้วครับ ให้ไปกดคัดลอกที่ Google ได้ครับ อันนี้ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวบางใครรู้อะไรเงี้ยอีเมลอะไรเงี้ย โดนแฮกเอานะฮะ กดเซฟเลย โอเค เราต้องรอจนเสร็จฮะ จริงๆโคลนแอปเกมอะ จริงๆแอปเกมมันไม่ใช่ บายพาสด้วย โหมดบายพาสแล้วก็คือ โคลนแอปที่มัน บางเครื่องที่ไม่รองรับการโคลนแอปนะครับ อาจจะโดน แบนอะไรได้นะ ต้องหาเครื่องที่มันสามารถโคลนแอปได้นะครับ ถึงจะไม่ใช่ บายพาสหรือบายพาสนะก็ว่าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เราเข้าใหม่ฮะ เดี๋ยว เราจะบอกเข้าไปเรื่อยฮะ ให้เราละครับ ให้กดที่เราแตกไฟล์มา ที่เราแชร์เข้านี้ฮะ เข้า Google Drive มานะครับ ให้เราครับ ให้เลือก แอปแตกไฟล์ที่เป็นแอปโคลนมาครับ ที่มีรูปสัญลักษณ์แอปโคลนนะครับ กดเข้าไปเลย ให้เราละครับ ให้กด ตรงไฟล์แล้วก็กดค้างแล้วก็กด Copy นะครับ แล้วก็ให้เลือก OBB ครับ นี่ อาจจะเป็น อาจจะทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองเข้ากันเลย จะได้จริงหรือเปล่า เข้าได้แล้วครับ ให้เราเห็นว่า เข้าแอปได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ จบแค่นี้นะครับเนาะสำหรับสอนเข้าเกม Free Fire ที่เป็นแอปโค้ดนะเนาะ มีประโยชน์ยังไงเราบอกผมเลยแล้วกันนะครับ ผมจะได้บอก ทุกคนไปเรื่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ใครชอบกดติดตามกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย